โอ้ยลูกนี้ลูกนี้
เอาตัวจักบาทเอื้อยตัวจักบาท
ชิมกันเด้อชิมกันเด้อ
ตัวตัวตัว
ชิมกันหาปางกว้าง
กว้างๆงาบ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลขั้วโลกเหนือพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้า สตรอเบอรี่สดๆจากสวนจ้า อืมแซ่บ มาจ้ามา มากินมากิน ได้พี่น้องคุณเบิง
อืม
สตรอเบอรี่จ้า วันนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เก็บสตรอเบอรี่สดๆจ้า เยอะไหมคะพี่นก
เยอะเยอะเยอะลูกแดงๆนี่แม่
เก็บสตรอเบอรี่กันจ้า
อืมเบิ่งเด้อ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 ตุ้ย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  อืม แซ่บ
เสียบเชย
เอออืม
อุ้ยสุด
อืม
สุดเก็บสตรอเบอรี่
เก็บสตรอเบอรี่เนี่ยลูกเนี่ยเดี๋ยวพอดีเต็มปากเต็มคำ อืม นี่ยังแซ่บมากกว่ามีแล้ว โอ้ลูกแดง พร้อมกินพร้อม
เก็บไปพร้อมกินไปพร้อม
แมน
แสบปันยัง
แซ่บปัญญาสดสดจากต้น อื
งาบ แสบ
ม
<laughs>
จับน้ำบอส
แสบน้ำข่อยบ่
อืมจับน้ำข่อยบอสโอ้ยลูกนี่ลูกนี่นี่ เบิ่งลูกนี้ลูกนี่
เอาตัวจักบาทเอื้อยตัวจักบาท
ชิมกันเด้อชิมกันเด้อ
ตัวตัวตัว
ชิมกันหาปางกว้าง
กว้างๆงาบ
อื
<laughs>
ม
กระต่ายหลายแถวนี้ เอาติดลูกหน่อยเลย
เยอะๆนะคะ ต้องมองดีๆนะคะ
คุณยายเมื่อยคุณยายไปย่างร้านค้ามาเมื่อนี้
ได้ไป ช้อปปิ้งเหรอ
คุณยายไปช้อปปิ้งมาคุณยายเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ได้ไปช้อปปิ้งมา
เห็นบ่เนาะ
อ้าวใครมาใส่ กางเกงนี่ แพมเพิร์สแถวนี้นี่ สวยงาม
สวยงามบ่ยาย
สวยงามสวยงามสวยงาม
เห็นบ่คะเยอะแยะเลย
สวยงามสวยงาม
เออ เยอะแยะเลยจ้า จิ้มเลยยายเฮา
จิ้มเลยบ่ฮะ
จิ้มเลยแล้ว
กลางป่าด้วยเนาะ
กลางป่า
กินสดๆจากต้น
สดๆจากต้นค่ะ
อืม
แสบเซย คุยเลย คุยเจียว อืม
สดๆจากต้น
ยัง แสบเป็นยังเราใหญ่
นะ
มาเด้อพี่น้อง
ไปซอยน้ำกัน
ขอโทษขออภัยเลยอื้อเอาขาเกยไปทางพี่
ชุดคนสวยก็ได้
กินบักสตรอเบอรี่ สดสดจ้ะ กินแบบนี้ตัวเนาะเพิ่นจังว่ากินสดสดเนาะ
อืมแม่
กินกลางป่าเลย นุ่ม อืม
เด็ดจากต้นเอาจิ้มโลด
เด็ดจากต้นจิ้มเลย แซ่บปันยัง หน่วยนี่ไหม ยุง
มันยังว่าแม่ง
จักยุงจักแมง
อยากกินแม่งนะโอ้ยลูกนี่ไหม สุดยอด
มื้อนี้ได้เอื้อยหักมานั่งเป็นหมู่ เพิ่นย่านง่วงก้อย
เต็มเต็มคำรส
<laughs> ย่านย่านย่านยุ่งก้อยน้อง
อืม
มานั่งเป็นหมู่ ซอยกันบริจาคเลือด
แบ่งกัน
โอ้ยหน่วยนี่เสียแล้ว โอ้ยนี่
สีสวย
สีสวยสวยสตรอเบอรี่บ่แม่นสตรอเบอรี่ปลาเจ้าของเลยนี่ <laughs> ปลาเอื่อย มาเก็บเซ้ยเฮา
เขาไม่เห็นดอก แซ่บแซ่บ หัวหวาน
ยังมี ยังมีอีกอยู่นะคะนี่แต่ว่าเก็บเก็บซ้ำนี่ก่อนเก็บกินอากาศดีเนาะยาย
อากาศดี
เป็นไง จับ
มันกินมันกินแล้วหยุดไม่ได้เด้
เมื่อกี้เราหยุดบ่ได้เนาะ
อ่า มันต่อเนื่องจ้ะ
โอ้ย
คุยเลิศ
คุยเลยบ่
คุยเลิศ เต็มเต็มปากเลย
เต็มปาก
อืม
ดีพร้อม คุย
อืม เรียบมือพร้อมเด้อ
เลียมือพร้อม <laughs> เสียบเลียมือค่ะเสียบเลียมือ
พอจะ พอจะหัวใจว่าแซ่บอีหลี
อืม พ่อบ่เฮาเอาไปเก็บอีกเนาะ
ก็ อืม
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม คลิปกินสตรอเบอรี่กลางป่ากระจบเพียงซ้ำนี้นะคะนะ บ๊ายบายจ้า